สวัสดีค่ะ พบพ้อกับช่องนกนาพาแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้นกนาสิมาอัปเดตสวนผักสลัดนกนาเนาะจ้าเนาะ นกนาปลูกหลายสายพันธุ์อยู่ แต่มื้อนี้สิอัปเดตสวนผักสลัดก่อนค่ะ อันนี้คือสลัดในกระถางเนาะค่ะพี่น้อง นกนาเอาวางไว้กับพื้นนี่จ้า เพราะว่าเคยใส่สแตนไว้แล้วมันหนักเนาะค่ะเนาะ อันนี้สลัด 20 วันจ้า กำลังงามเลยค่ะพี่น้อง ปลูกหลายเติบอยู่จ้า เหลือกินก็ขายเนาะค่ะเนาะ พอได้ค่าน้ำ อันนี้ในกระถางเด้อค่ะพี่น้อง พิสูจน์แล้วว่าปลูกได้จริงค่ะ กระถาง 6 นิ้วกับ 8 นิ้วค่ะพี่น้อง นกนาเพาะเมล็ดมัน เดี๋ยวสิให้พาไปเบิ่งกล้ามันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นกนาสิอัปเดต อันนี้ในกระถางจ้า ก็สิมีหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะ นกนาปลูกไว้หลายรุ่นอยู่ รุ่นนั้นกะกินกำลังเบิดค่ะ ตัวนั้นประมาณ 30 วันค่ะ 30-40 วันแล้ว ก็สิเป็นรุ่นๆไปค่ะ เฮาก็มาปั่นนะคะ สลัด อันนี้กรีนโอ๊กจ้าพี่น้อง กรีนโอ๊กนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ผู้ใดฟังอีสานบ่ฮู้เรื่อง พบพ้อกับช่องนกนาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาให้มีกำลังแรงใจในการผลิตคลิปต่อๆไปนี้เด้อจ้า ค่ะ ตัวนั้นในแปลง อันนั้นลงดินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนกนาสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ลงดินก็งามค่ะ ข้อเสียของการปลูกสลัดก็คือ เฮาบ่ฮู้ เฮาก็ปลูกเพิ่นก็ติดกันค่ะพี่น้อง กล้ามันหลาย นกนาเฮ็ดหลาย นกนาก็เลยปลูกกล้าติดกัน พู้นค่ะ พอผิดกล้าติดกันว่าซั่น ปลูกใกล้กันนะคะ พื้นที่เฮาหน่อย นกนาก็เหน็บลงดินค่ะ อันนี้ให้ปุ๋ยเพิ่น นกนาบ่ได้ให้ปุ๋ยแบบปุ๋ยเคมีเนาะค่ะ เป็นปุ๋ยน้ำหมักที่ผลิตเองนะคะ น้ำหมักหัวปลา น้ำหมักปุ๋ยคอกเนาะค่ะเนาะ ขี้งัว เฮาก็หมักไว้จักอาทิตย์หนึ่ง เฮาก็เอามาใส่ได้เลยจ้าพี่น้อง สวยงามบ่จ้า นี่แปลงหนึ่ง หลายแปลงอยู่เด้อค่ะ แปลงนี้ก็มีค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่ประมาณ 20 วันแล้วค่ะ เพิ่นบอกว่าสลัด 45 วันกินได้ แต่ว่านกนาบ่ได้สนใจค่ะ เฮาปลูกกินเองเนาะค่ะเนาะ ถ้าเหลือเฮาก็ขาย ขายก็ขายให้เพื่อนนำกันนี่ล่ะค่ะ ผักปลอดสาร 100% เลยจ้า ปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่เนาะค่ะเนาะ ยามมื้อแลงนกนาก็ลงไต้ เดี๋ยวนี้จั่งสิรีวิวผักที่มีอิหยัง คะน้าเคียวก็มีค่ะ แต่นกนาสิบ่ทันได้เว้าถึงเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นคลิปต่อไป งามๆเลยจ้า นี่ลงดินค่ะพี่น้อง ผักสลัดกรีนโอ๊กที่นกนาปลูกนี่เพิ่นมักแดด 100% เด้อค่ะเด้อ นกนาบ่ได้กางร่มให้เพิ่นเลยค่ะ มื้อแรกลงก็จั่งซี้ เพราะว่าต้นกล้าเพิ่นแข็งแรง นกนาปลูกใส่เพาะถาดเนาะค่ะเนาะ เอาใส่ดินพีชมอส ดินพีชมอสในการเพาะกล้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ 15 มื้อก็เอาลงกระถางโลด มีทั้งถุงดำค่ะ ถุงดำก็ได้คือกัน อุปกรณ์เฮาเหลือใช้เฮาก็เอามาใช้ ค่ะ สวยงาม บ่ได้มีเท่านี้นะคะพี่น้อง พู้นค่ะ อยู่ทางนอก นอกบ้านก็มี นกนาปลูกทุกที่ค่ะ ปลูกทุกที่ที่ปลูกได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งกินเบิดติค่ะ นกนาก็ฝากพี่ฝากน้องนำนี่ล่ะ ไผซื้อก็ขาย ผู้ใดสนใจกล้ามันก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้วันที่ มาต่อกันเนาะจ้าพี่น้อง ว่างหั้นนกนาหยุดไป เพราะว่าเสียงมอเตอร์ไซค์เพิ่นดังเนาะค่ะเนาะ ปลูกผักในเมือง ก็ส่ำในเมืองอะเนาะค่ะ ซุมื้อนี้ก็อ้อมข้างอ้อมแอว นกนาอยู่อำเภอวารินชำราบเนาะค่ะเนาะ อยู่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนๆอยู่ไสทักมาได้เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้นกนาว่าสิบอก มื้อนี้วันที่ 3 มกราคม เว้าผิด มื้อนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 หลงมื้อหลงเว็นละพี่น้อง นกนาเริ่มเว้าไวละ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เป็นคนเว้าเร็วเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดปลูกผักปลูกหยังก็ทักมาเด้อจ้าเด้อ มือใหม่เนาะค่ะเนาะ นกนาเคยเห็นแต่ในคลิป นกนาก็เลยลองปลูกเบิ่ง ได้จริงๆเลยค่ะ สวยงามมากเลย ใครสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อ นกนาเพาะในถาดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกล้าพันธุ์เพิ่นค่ะ พอเบิดรุ่นนั้นแล้วเฮาก็รองไว้ค่ะ ในกล้านี่เฮาก็เพาะเมล็ดทางอื่นแล้วเฮาจั่งมาแยก อันนี้สิเป็นเคลเนาะค่ะ เดี๋ยวนกนาสิรีวิว อันนี้คือกรีนคอสนะคะเนาะ กรีนคอส อันนั้นที่นกนาปลูกน่ะมันเรดคอสเนาะค่ะเนาะ กรีนโอ๊ก เว้าผิด กรีนโอ๊ก มันหลายสายพันธุ์หลายสลัดก็ได้ สลัดสุขภาพเฮาเอามาปั่นกินเนาะค่ะเนาะ จะกินกับน้ำสลัด กับยำ กับผัก กับป่น กับแจ่ว กับตำบักหุ่งได้เบิดเนาะค่ะเนาะนี่ อันนี้เรดคอส เรดคอสจ้ะพี่น้อง นี่พันธุ์เพิ่นนี่ ตอนนี้เฮาก็ได้ 8-9 มื้อค่ะ 15 มื้อเฮาก็เอาลงเลย ดินเฮาก็หมัก นกนาหมักดินไว้ก่อน แต่ว่าในถาดนี่คือซื้อมาเนาะค่ะเนาะ ดินที่เหมาะในการเพาะเมล็ดก็คือพีชมอสค่ะ เฮาก็ไปซื้อได้นำร้านน้ำเกษตรเนาะค่ะเนาะ ต่างๆ นกนาสิบ่เอ่ยชื่อร้านเพิ่นอันนี้ค่ะ กรีนคอสเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเคยปลูกเพิ่นก็สิฮู้ นาก็เพาะไว้แยกไว้เรียบร้อยแล้วจ้านี่ ต้นกล้าเพิ่นต้องการแสงเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นแสงบ่ถึง ถ้าเพิ่นบ่เอา อันนี้ก็คือเฮาเอาสแลนบังไว้นะคะ สแลนนี่ก็ประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์ค่ะ สแลนสีเขียว แต่กี้นกนาเคยใส่สแลนสีดำ เพิ่นยืดค่ะ ผักยืด เพิ่นบ่แข็งแรง เวลาหดนี่ก็จะล้มไปเบิดเลย อันนี้เพิ่นบ่ล้มค่ะพี่น้อง เพิ่นมักแดด แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มักตรงๆอะนะคะ ต้นอ่อนต้นกล้าเพิ่น เพราะนกนาแยกออกมาอีก เอามาเพาะใส่ถาดน้อยๆ แล้วค่อยมาแยกต้นลงถาดค่ะพี่น้อง 15 มื้อเฮาก็เอาลงปลูกได้เลยจ้า สำหรับสลัดเนาะค่ะเนาะ สลัดอันนี้เรดคอส กรีนคอส ตัวที่เฮาเห็นหลายๆ พุ้นนั่น กรีนโอ๊กค่ะพี่น้อง มันมีหลายสายพันธุ์ กรอบๆ ค่ะ สำหรับอันนกนานี่ปั่นกินมื้อละสี่ต้นพุ้นค่ะ นี่เฮาก็กินเบิดค่ะ นี่เรดคอส กรีนคอร์ด เรดคอร์ด กรีนโอ๊ก มีหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ มีเยอะแยะเลยเนาะค่ะเนาะ มือใหม่หัดปลูก นกนาก็ยังเว้าบ่ถืกอยู่จ้า หลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ น้ำก็หดแต่ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าก็หดหรือก็ได้ ถ้าเฮามีเวลา นกนาก็สิหดยามมื้อเช้า หดเช้าแลงก็ได้ค่ะ เพิ่นมักน้ำอยู่ ถ้าบ่มีเวลาก็หดเปียกๆ ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ เป็นกิจกรรม ในคลิปต่อไป ถ้าผู้ใดสนใจ นกนาสิรีวิวเคลเนาะค่ะเนาะ คะน้าใบหยิก ตอนนี้เอาแค่ผักสลัดเนาะค่ะเนาะ หลายอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้น สิแพนให้เบิ่งจ้า พุ้นค่ะ เยอะแยะนะคะ จ้า ตัวนี้กะทางเดินลงไปค่ะ บ้านนกนาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ทางนี้นกนาบ่มีกระถางแล้วนะคะ มันเหลือแล้ว นกนาก็ปลูกใส่ถุงดำค่ะพี่น้อง ใส่ถุงดำค่ะ ต้นที่กินไปแล้วเฮาตัดเพิ่นก็ขึ้นใหม่เด้อค่ะ เพิ่นป่งขึ้นใหม่ นกนาบ่ได้ดึงเพิ่น ฮากเพิ่น เพิ่นก็ป่งขึ้นใหม่จ้าพี่น้อง หดน้ำ ใส่ปุ๋ยเข้าไปเนาะค่ะ อันนี้ที่เห็นนี่บ่แม่นปุ๋ยค่ะ นกนาหมักดินใส่แกลบ ใส่ขี้งัวเนาะค่ะเนาะ หมักไว้ แล้วก็ใส่น้ำหมักหัวปลาที่นกนาเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง หมักไว้เดือนหนึ่ง เฮาก็นำมาปลูกได้เลย นั่นตรงนั้นค่ะ ตรงที่หมักดินนกนาค่ะ เดี๋ยวมื้อวันเสาร์นี้นกนาก็สิหมักไว้อีกนะคะเนาะ พอเดือนหนึ่ง พอผักเบิดรุ่น เฮาก็เอามากอกนะคะ บริเวณนี้นกนาก็สิถมดินในช่วงหน้าฝนนะคะ ตอนนี้บ่ทันถม เพราะว่าผลผลิตเฮายังบ่ทันได้เบิดเนาะจ้ะเนาะ กินให้เบิดซะก่อน พอหน้าแล้งเฮาจั่งถมขึ้น จั่งสิเฮ็ดโรงยกสูง แปลงยกสูงนะคะพี่น้อง อันนี้ผักได้ 15 มื้อ บ่ถึงค่ะ ประมาณ 10 วันนี่ค่ะพี่น้อง ปลูกเป็นรุ่นๆ ค่ะ แต่ว่าพันธุ์กล้าพันธุ์เดียวกันนั่นล่ะ มีที่ นกนาก็ปลูกลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ถุงดำ ถุงดำก็ปลูกได้นะคะ ไม่มีที่ก็ปลูกได้ ดินเราก็หมักเอง บ่ใส่ปุ๋ยเคมีใดๆ ค่ะพี่น้อง เอฟซีพี่น้องสิถามว่า แล้วเจ้าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิไล่แมลงได้ นกนาบ่ได้ใส่ส้มควันไม้ค่ะ ใช้วิธีการไต่ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง มาไต่เก็บเอาเลยยามมื้อแลงจ้ะ ยามมื้อแลงนกนามาหาไต่หนอน สลัดเพิ่นสิเป็นพืชที่แข็งแรงค่ะ บ่มีหนอนจ้ะพี่น้อง บ่มีหนอนรบกวน ในหน้าแล้งนี่ก็สิบ่มีหอยขาวมีหยัง บ่มีหอยทากนะคะ แต่หน้าฝนยังบ่ทันได้เจอค่ะ เพราะนกนาบ่ทันได้ทดลองฮอดหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิผักสวนครัวทั่วๆ ไปค่ะ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งนะคะ บักพริกกะดกค่ะพี่น้อง น้ำหมักหัวปลาค่ะพี่น้องเบิ่ง ไอ้วงบ่อนะคะ ดกบ่ค่ะ ดกจริงๆ นะคะ น้ำหมักหัวปลาผลิตเองค่ะ น้ำมันนี่ก็ผลิตเองนะคะเนาะ สิหมักไว้ทุกๆ ที่ค่ะ ในดินก็คือดินที่เฮานี่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อ พันธุ์กล้านะคะ มีพันธุ์กล้าของเคล ของคะน้าใบหยัก หรือว่าคะน้าใบหยักนะคะ นี่ที่นี่นกนาก็ปลูกไปค่ะพี่น้อง สลัดนะคะ อันนี้ในบ้าน อันนี้ก็นอกบ้านจ้ะพี่น้อง แต่กี้นกนาปลูกดอกไม้ นกนาก็มาล้อมนะคะเนาะ เพราะว่าเพิ่นมีสัตว์มาเลี้ยงคือกันค่ะพี่น้อง นกนาก็ปลูกสลัดค่ะ ตอนนั้นกินเบิดแล้ว เดี๋ยวก็ลงใหม่ค่ะ ตากแดดไปก่อน อันนี้บักพริกกะดกดกค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เป็นยางๆ อยู่บักพริก จักพันธุ์อีหยังนกนาเอามาปลูกนะคะเนาะ ซื้อมาถุงละ 10 บาท เอามาแยก ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บให้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ซ่อยเป็นกำลังแรงใจให้นกนานี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมือใหม่บ่เคยปลูกก็เข้ามาเบิ่งคลิปนกนา หลายๆ คลิปนกนาเฮ็ดวิธีเพาะพันธุ์ผักให้อยู่ค่ะ ถ้าใผสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะพี่น้อง ทักมา นกนาสิส่งให้ค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง ในคลิปต่อไปนกนาสิให้เบิ่งเคลว่าปลูกแบบใดเนาะค่ะเนาะ เพาะจั่งใดจั่งใหญ่เนาะค่ะ ประโยชน์ของเคลมีมากมาย นกนาสิเว้าให้ฟังในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ